สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณ แจ่มศิริค่ะ
สวัสดีค่ะนะดิฉันนางสาวภัคพรภูลำไยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายรัฐภูมิโสตยสินธรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน Arisara Worasilp
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารยาเกียรติกายค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับอัลคิลเฮไลด์ค่ะ อัลคิลเฮไลด์นะคะ ก็คือสารประกอบที่มีไฮโดรเจนนะคะหนึ่งอะตอมมาเกาะอยู่ที่ไฮโดรเจนคาร์บอนค่ะ และสูตรทั่วไปก็คือ อาร์ เอ็กซ์ นะคะ โดยที่ X ก็คือฟลูออไรด์ F C L B R I นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีไฮโดรเจนสองอะตอมนะคะเกาะอยู่ในโมเลกุลก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่ง geminal dihalide นะคะ ก็คือพวกที่มีไฮโดรเจนสองอะตอมเกาะอยู่ที่คาร์บอนอะตอมเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นเหมือนในรูปนะคะ ก็จะเห็นว่ามี บี อาร์ เกาะอยู่ที่ C ตัวเดียวกันนะคะ เป็นสองฝั่ง แล้วก็สองนะคะก็คือ vicinal dihalide นะคะ ก็คือพวกที่มีไฮโดรเจนสองอะตอมนะคะเกาะอยู่ที่คาร์บอนอะตอมที่อยู่ถัดกันนะคะ ก็จะเป็นเหมือนในรูปนะคะ จะเห็นว่า ซี แอล เกาะอยู่ข้างๆกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะตอมคนละตัวกัน แต่ว่าจะอยู่ถัดกัน ต่อไปเลยค่ะ อัลคิลเฮไลด์นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ก็คือหนึ่ง primary alkyl halide นะคะสอง secondary alkyl halide แล้วก็สาม tertiary alkyl halide ค่ะ นี่นะคะ primary alkyl halide นะคะ จะเป็นคาร์บอนที่เชื่อมอยู่กับอะตอมของไฮโดรเจนนะคะ ที่จะเชื่อมอยู่กับหมู่ แอลคิลเพียงหมู่เดียวเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนในรูปนะคะ ก็จะเห็นว่า R ก็จะเป็น บี อาร์ นะคะ เชื่อมอยู่กับฝั่งเดียว แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็น ซี แอล เชื่อมอยู่ฝั่งเดียวเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็น secondary alkyl halide นะคะ คาร์บอนที่เชื่อมกับอะตอมไฮโดรเจนที่จะเชื่อมเข้ากับกลุ่ม แอลคิล สองกลุ่มนะคะ โดย โดยตรงซึ่งอาจเป็นชนิดเดียวกันหรือว่าจะเป็นต่างกันก็ได้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จะเห็นว่าตรงรูปที่เป็น บี อาร์ นะคะ มันจะเป็น ซี เอช อยู่สองฝั่ง บี อาร์ จะเชื่อมกับ ซี เอช ที่เป็น ซี เอช ตัวเดียวนะคะ ข้างๆเป็น ซี เอช สาม แบบนี้ค่ะ ต่อไป tertiary นะคะ tertiary alkyl halide ก็จะเป็นอะตอมคาร์บอนที่ยึดไฮโดรเจนจะเชื่อมกับกลุ่ม แอลคิล สามกลุ่มโดยตรงนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่เหมือนกันหรือว่าต่างกันก็ได้นะคะ ทั้งสามแบบจะเห็นว่าคล้ายๆกันนะคะ ก็คือมันจะเชื่อมอยู่ตรงกลางแล้วมันก็จะเป็นล้อมรอบนะคะ กี่ตัวกี่ตัวก็ว่าไป
การอ่านชื่อระบบสามัญนะคะของแอลคิลเฮไลด์ค่ะ โดยลงท้ายด้วย ไอ ดี อี นะคะ ได้แต่ได้แก่นะคะฟลูออไรด์โบรไมด์โคลไรด์แล้วก็ไอโอไดด์ค่ะ ตัวอย่างการอ่านชื่อสารนะคะ เช่นไอโซโพรพิลโบรไมด์ค่ะ เมทิลคลอไรด์แล้วก็เป็นไซโคลเฮกซิลฟลูออไรด์ค่ะ การอ่านชื่อระบบ ไอ ยู แพค นะคะ รูปแบบ ไอ ยู แพค ตำแหน่งของหมู่เฮโลเจนบวกคำนำหน้าอะตอมเฮโลเจนค่ะ แล้วก็บวกด้วยโซ่หลักหมู่เฮโลเจนจะระบุคำนำหน้านะคะ โดยลงท้ายด้วย O ค่ะ ได้แก่ฟลูออโรค่ะ โบรโม โคโร แล้วก็เป็นไอโอโดค่ะ การอ่านชื่อสารนะคะ ก็จะเป็นสองโคโลสองเมทิลบิวเทนค่ะสองโบรโมเพนเทน แล้วก็เป็นฟลูออโรไซโคลเฮกเซนค่ะ
เฮโลเจนและพันธะคาร์บอนเฮโลเจนนะคะ อิเล็กโทรเนกาติวิตี้เพิ่มขึ้นจากธาตุด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ เมื่อขนาดโมเลกุลเพิ่มขึ้นและความยาวพันธะเพิ่มขึ้น ความแข็งแรงของพันธะจะลดลง ความสามารถในการละลาย ความสามารถในการละลายน้ำ แอลคิลเฮไลด์ละลายน้ำได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพื่อให้ละลายน้ำได้ แรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลเฮโลเจนกับอะตอมคาร์บอน และพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลน้ำจะต้องถูกทำลาย ความสามารถในการละลายในตัวทำละลายอินทรีย์ แอลคิลเฮไลด์มีแนวโน้มที่จะละลายในตัวทำละลายอินทรีย์ เนื่องจากแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลสารใหม่จะมีความเข้มข้นเกือบเท่ากันกับแรงดึงดูดที่แตกตัวในเฮโลแอลเคนและตัวทำละลายที่แยกจากกัน
ต่อไปนะคะจะเป็นการเตรียมแอลคิลเฮไลด์นะคะ ปฏิกิริยาแรกนะคะจะเป็นปฏิกิริยาการแทนที่ด้วยเฮโลเจนในแอลเคนนะคะ ก็จะเป็นอย่างสมการเลยนะคะ จะเป็นแอลเคนบวกกับฮาโลเจนของโมเลกุลนะคะ แล้วก็เมื่อได้รับแสงหรือความร้อนนะคะ จะเปลี่ยนเป็นแอลคิลเฮไลด์ค่ะ แล้วก็สารตั้งต้นของเรานะคะจะเป็นโพรเพนค่ะ แล้วก็เมื่อทำปฏิกิริยาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นสารประกอบหลักหรือว่า major เป็นสองคลอโรโพรเพนนะคะ แล้วก็สารประกอบรอง minor จะเป็นหนึ่งคลอโรโพรเพนค่ะ ปฏิกิริยาที่สองนะคะ จะเป็นการเติมไฮโดรเจนแฮไลด์ลงในแอลคีนค่ะ ก็จะเป็นปฏิกิริยาแอลคีนนะคะ บวกไฮโดรเจนแฮไลด์นะคะ ก็จะได้เป็นแอลคิลแฮไลด์ค่ะ ปฏิกิริยาที่เรายกตัวอย่างมานะคะ ก็จะเป็นไซโคลเฮกซีนนะคะ บวกกับกรดไฮโดรบรอมิกนะคะ จะได้เป็นหนึ่งบรอโมไซโคลเฮกซีนค่ะ แล้วก็ปฏิกิริยาที่สองนะคะ จะเป็นสองเมทิลสองบิวเทนนะคะ บวกกรดไฮไฮโดรไอโอดิกนะคะ จะได้เป็นสองคลอโรสองเมทิลบิวเทนค่ะ ปฏิกิริยาที่สามนะคะ จะเป็นปฏิกิริยาระหว่างแอลกอฮอล์กับไฮโดรเจนแฮไลด์นะคะ จะเป็นแอลกอฮอล์บวกไฮโดรเจนแฮไลด์นะคะ จะได้เป็นแอลคิลแฮไลด์ค่ะ แล้วก็ไฮโดรเจนฮาไลด์ในที่นี้นะคะ จะได้แก่กรดไฮโดรคลอริก กรดไฮโดรโบรมิก แล้วก็จะเป็นกรดไฮโดรไอโอดิกค่ะ ความว่องไวของไฮโดรเจนฮาไลด์นะคะ จะเป็นกรดไฮโดรไอโอดิกนะคะ แล้วก็จะเป็นกรดไฮโดรโบรมิก แล้วก็กรดไฮโดรคลอริกค่ะ ปฏิกิริยาที่เรายกตัวอย่างนะคะ จะเป็นเติร์ตบิวทานอลนะคะ บวกกับกรดไฮโดรไอโอดิกนะคะ จะได้เป็นเติร์ตบิวทิลคลอไรด์บวกกับน้ำค่ะ
ปฏิกิริยาแทนที่ด้วยนิวคลีโอไฟล์นะครับ ตัวอย่างสารของเรานะครับ ก็คือสองโบรโมโปรเปนบวกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงไฮดรอกไซด์นะครับ จะมาแทนที่ของโบรโมนะครับ จะได้เป็นบวกของโซเดียมไฮดรอกไซด์เหมือนเดิมนะครับ จากตัวอย่างข้างล่างนะครับ ตรงเส้นที่จะเป็นของ บี อาร์ นะครับ จะถูกแทนที่ด้วยหมู่ โอ เอช ครับ ปฏิกิริยาการขจัดนิวคลีโอไฟล์นะครับ เราก็จะใช้ตัวสองโบรโมโปรเปนนะครับ บวกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ จะเกิดเป็น จะเกิดเป็นพันธะคู่ขึ้นมาที่แทนที่ตัวของ บี อาร์ นะครับ จะบวกด้วย เอ็น เอ บี อาร์ บวกกับ เอช ทู โอ ครับ ปฏิกิริยาแทนที่เอ้ยปฏิกิริยา N เอ้ย เอส เอ็น ทู เอส เอ็น ทู นะครับ เป็นปฏิกิริยานิวคลีโอไฟล์ที่จะเข้าไปจะเข้าไปแทนที่ แอลคิลเฮไลด์นะครับ ได้แก่ ซี แอล บี อาร์ แล้วก็ I นะครับ ส่วน F จะค่อนข้างจะไม่มีปฏิกิริยาครับ จากตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นหมู่ของ ซี เอ็น นะครับ จะมาแทนที่ด้วยตัวของ บี อาร์ นะครับ ตามรูป ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
เอ เอส เอ็ม อาร์.